สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ้ออแอ่วกินเล่นนะคะ วันนี้ งานนะเขินเองอย่างเป็นล่ำไปได้ <laughs> เราจะมาถามความรู้สึกนะคะ ของประชาชนนะคะ ที่หลวงตาจาริกธุดงค์ผ่านมานะคะ อืม ว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนะอ่าอีแม่
เจ้า
อีแม่อยู่บ้านอย่างเจ้านี่
บ้านวังทองเจ้า
บ้านเนี่ยเนาะ
เจ้า
บ้านนี่เป็นอู้ลือเหรอ
ลงมาทางลม บ่บ่บ่ลื้อเจ้า
บ่ลือเนาะ
ปากบ่ได้เนี่ยเจ้า
อ่าอ่านี่แม่มีความรู้สึกจะได้ผ่อง
ว่าเถอะปลื้มใจดีใจที่สุด
แต่แต่เจ้าไปอันไปใส่บาตรตัวเปิ่นก็เจ้า
เจ้าบ่ได้ไปโทรหากำนันอยู่ตลอดหมดเจ้าเตรียมต้องเพ่รอจะบอกเจ้าบ้านมารอเจ้าบ้านลงไปพูดลึกอยู่
อืม
ห้องหมู่เจ้าบ้านขึ้นมาช่วยกันเตรียมไว้
อ๋อเจ้า
เตรียมตัวเตรียมว้าแล้ว
เจ้า
นึกว่าจะมาที่ว้าห้วยแน่แต่เป็นแวะนั่นหนุนเหียแต่คืนนี่หมดคืนบอกว่าใครรับใครนอนกันนะดีใจ
<laughs> ดีใจก็เจ้า
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นก็เจ้า
ทุกอย่างเลยเนาะ
อ่าน
บุญเต่าเก้าเต่าหัวแต่
คือ
นับว่าหน้าบุญวาสนาที่สุดแล้ว
เจ้าเจ้าเอ่อขอบขอบขอบคุณเจ้า
เจ้า
เจ้าเนี่ยค่ะ คือความรู้สึกของประชาชนที่อยู่หน้าสองข้างทางนะคะอ่าตอนนี้อยู่บ้านบางทองอำเภออำเภอท่าวังผานะคะ อยู่อืม <laughs> ถ่ายคลิปอยู่เจ้าถ่ายคลิปอยู่ อืมอีแม่มีความรู้สึกจะได้ของเจ้าน้องขอสัมผัสจำมีความรู้สึกจะได้ของหลวงตาเป็นอย่างผ่านนี่นี่
ดีใจขนาดนักเลยเจ้า
จ้ะ
ดีใจที่ได้ร่วมทำบุญเจ้า
เจ้าแล้วมีอย่างแหมก็
อย่างอื่น <laughs> บ่มีหยังแล้วนะเจ้าเนาะ
เจ้าดีอกดีใจเนาะ
ดีใจ ดีใจที่สุดเลยที่ได้ร่วมทำบุญกับเปิ้น
เออเปิ่นเปิ่นบ่ฮับปัจจัยเนาะ
เจ้า
อันนี้คือศรัทธาแต่แต่แหละเนาะศรัทธาความเป็นเนี่ยเนี่ยอ่ะเจ้าเนี่ยค่ะอ่า
เจ้า มาตั้งแต่หกโมงเลยเจ้า
รอตั้งแต่หกโมงโอ
เจ้ารอแต่หกโมงแล้วยังแบบมีใครได้กินข้าวกันสักคนกันเลยเพราะบ้านอยู่ไกลเนาะ
้สุดยอดเลยเนาะ เจ้า
บ้านอยู่ไกล
จากนี้ไปทำไกลกะ
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเนี่ย
อ๋ออยู่บ่ไกลร้อยเมตร
เจ้าเพราะมันเป็นดอยเจ้า
จ้ะ
มันเป็นดอย
มันเป็นดอยจ้ะ
เพราะว่าชาวเหนือเขานับถือศาสนาพุทธเนาะเขาต้องชอบศีลธรรมพระธรรมของพระพุทธเจ้าอะ
เจ้า อะไร อู้ดังๆหน่อยเหรอ
เนาะเพราะว่าภาคเหนือเป็น เป็นคนที่ชอบนับถือศาสนาพุทธทั้งนั้นเลยนะเจ้าเลย
ส่วนใหญ่
เจ้า
ชอบนับถือศาสนาพุทธนี่แหละ
เจ้า
เจ้าเจ้า
เจ้านะคะความ
จ้า
ความความรู้สึกของ
จ้าดีใจมากเจ้า
เจ้านี่เจ้า
คิดถือ
บ้านวังทองแต่ว่าเปิ้นบอกว่าตั้งลงเออตั้งบ้านเปิ้นเป็นดอยเนาะตั้งบ้านเปิ้นเป็นดอย อือหือน่านกระซิบรักรีสอร์ทอืมเนี่ยค่ะ ความรู้สึกของเปิ้นเนาะว่าหมู่บ้านวังทองอำตำบลผาตออำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านเนาะเนี่ยค่ะอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ระวังกระดุมเตยเนอะเจ้ากระดุมหมวกหลวงตาบ่ย่ำเนอะเจ้ากระเป๋าตังเอาไว้ตั้งหลังเลยเนอะเจ้า ตายามหลวงตาจะมาแล้ว เดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนเอามาถามความรู้สึกของอีปอนี่ก่อน อีปอมีความรู้สึกจะได้ของเจ้าน้องถ่ายทอด
เรื่อง
หลวงตา
อ๋อหลวงหลวงตาเป็น บุคคลที่อ่าทำให้ อ่า คนไทยเฮาเนี่ยมีแหงศรัทธา เพราะว่าหลวงตาเป็นผู้ที่มีบารมีมีศรัทธาแรงกล้าก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยทำให้เจ้าบ้าน ที่ได้สัมผัสที่ได้ผ่าน
เจ้า
อ่าจากสายตาของหลวงตาเนี่ย คือทำให้เจ้าบ้านเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องพุทธศาสนา
เจ้า
อ่า ผมคิดว่า อ่าถ้ามี อ่า เกจิหรือมีพระอาจารย์
ที่เป็นนักปฏิบัติ
ที่ ครับเป็นที่เป็นอ่า
พระปฏิบัติ
พระปฏิบัติ เนี่ยจะทำให้เจ้าบ้านเนี่ยเข้มแข็งขึ้นแล้วก็จะทำให้ศาสนาพุทธเราเนี่ยเข้มแข็งคงอยู่แล้วก็สืบทอดไปถึงชั่วลูกชั่วหลานครับผม
แต่ เจ้า เจ้าจากที่เอ่อพระพุทธศาสนากำลังเริ่มเสื่อม
ครับ ครับ ครับผมแม่น
เริ่มเสื่อมแล้วก็
ครับ
อ่าจากที่เปิ่นบ่ได้รับปัจจัยเปิ่นเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าเปิ่นจาริกธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าแล้วก็เปิ่นเปิ่นย่างมาโดยที่บ่ขึ้นรถเลยเนาะ
ครับ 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 ครับผม ครับเพราะมันเป็น
ด้วยความศรัทธาของเจ้าบ้านเนาะขอบคุณเจ้า
ครับ มันเป็นพระที่สมถะครับเนาะ
เจ้า
ครับผม
เจ้า เนี่ยค่ะ คือศรัทธาแต้ๆเลยนะเจ้า เนี่ยค่ะคือศรัทธา อ่ะเรามาถาม มาถามละอ่อนวัยรุ่นด้วย อ่ะน้อง พี่ถามคำเจ้า
ก็ได้กับเจ้า
อ่ะ เออลุกขึ้นยืนเด้อ เงยหน้ามองอันพออันหันตะวันอยู่เนาะ
อ๋อ
ยืนไหมลูกยืนไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวลูก
ยืนไหมคะ
อ่ะหนูลูก ลูกอะ
อ่ะมาหันตั้งนี้ก็ได้อ่ะ หันหน้าไปตั้งนี้เออนะ
ลูกรู้นะค่ะ
สัมภาษณ์ผู้ใหญ่ก็ได้
เอ้ยถามหาผู้ใหญ่ก็ได้เจ้า
อ่าเจ้าเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนอันนี้มีความรู้สึกจะได้ของที่หลวงตาเดินผ่านมา
อ๋อ รู้สึกปิติยินดี
ความรู้สึกต่อหลวงตาอ่ะ
อ๋อปิติยินดีนะเจ้าเพราะว่า คนเปิ่นก็รอต้อนรับหนักเนาะเจ้า
เจ้า
ค่ะ ก็ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวความรู้สึกส่วนตัว
ก็รู้สึกศรัทธานะคะ
ศรัทธาเนาะเจ้าขอบคุณค่ะ
เจ้า ค่ะ
ขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะ จากเจ้าบ้านนะคะตีตีอยู่ เรียงรายตามข้างตังเนาะตีได้ทราบเอ่อตีได้ฮู้ข่าวการจาริกธุดงค์ผ่านมาของหลวงตาบุญจื่นนะ ก็เลยทำให้ ทำให้ประชาชนน่ะศรัทธาและเลื่อมใส นะคะ ดึงออกมาหำน้อยได้ก็เอาผ้านี่ดึงออกมาหำน้อยแล้วคนเฮาก็ อ่าคุกเข่าหนังออกมาเดี๋ยวถ้าถ้าใกล้ล่ำไปหลวงตาไปเป็นบ่ย่ำ ผ้านะคะใกล้ล่ำเอาดึงออกมาหำน้อยเต้าดึงออกมาหำน้อยอ่ะก็ ดึงหน่อยเถอะ บไดีสอดใส่อันสอดใส่สตังค์นะเจ้าสตังค์อย่างลอตเตอรี่บไดีสอดใส่เนี่ยเจ้าหมวกบไดีสอดใส่ตัวเนี่ยเจ้าหมวกเอาออกเลยเนี่ยเจ้ามันเป็นของสูงเนาะเปิดมาย่ำเจ้า เจ้าผ้าได้อยู่แต่แต่ในน้ำพึ่งใจผ้าขาวม่าหรือว่าผ้าที่เขารวบๆแล้วก็เอาไว้บนผ้าบนบนหิ้งได้อ่ะเวลาเปิดย่ำแล้วเอาไว้ เก็บไปเลยบนหิ้งเลยเอาดอกไม้ดอกมอนมาวางเงี้ยอีเนี่ยถ้าเป็นเสื้อนี่ถ้าเป็นเสื้อนี่เขาก็ใส่เขาก็ใส่แล้วเขาก็คือว่าเอาไปซักอีเนี่ย แม่นก็แล้วอันนี้เขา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 เก็บไปเลยเจ้า เก็บไว้บนหิ้งเลยหลวงตาย่ำอีเนี่ย อืม นะคะ งานหลวงตามาปุ่นละ ย่างมาปุ่นละเป็นอย่างเร็วเร็วหลวงตาทำมีบ้านคนนี่นะ เป็นอย่างเร็วปะเถอะ แม่แม่รู้สึกจะได้ของเจ้า
ดีใจอะ
ดีใจขนาดดีใจอย่างเดียวเนาะ
เจ้า เจ้า
<laughs> ดีใจจะได้ทำบุญกับเอ่อ หลวงตาเนาะ
เจ้า
อ่ะ นี่ค่ะประชาชนเป็นมานั่งล้อมามาล้อกันแต่กี่โมงเจ้านี่แม่
มาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วลูก
โอ้เดี๋ยวนี้กี่โมงแล้วเนี่ยแปดโมง
เดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้โห แฮ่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 ปะตันมาละอันนี้ทีมจันทีมจัน ต้อยหลวงตามันแต่อยู่ปุ่น ประเทศเออประเทศนะอัน ปอปอปอต้อยหลวงตาตั้งแต่เมื่อใดอ๋อ
เดือน ธันวาปีที่แล้ว
เดือนธันวาปีแล้วเนาะ แน่แน่ปอตันทีมจันของเฮาเนาะโอ้โหสุดยอด
แวะ เออเข้าห้องน้ำจังมันเออจังมันหน่อยจังมันเดี๋ยวมา
นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ออด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ อออยากได้ ซับสไครบ์ อออยากได้คนติดตามให้ถึงหนึ่งแสนคนนะคะสำหรับการติดตามหลวงตาครั้งนี้ขอ ให้เพื่อนๆช่วยกดแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆด้วยนะคะที่นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศ ที่ศรัทธาหลวงตานะคะรออยู่นะคะ เราไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วนะคะไม่เคยเห็นเลยในชีวิตออก็ไม่เคยเห็นเลย แต่ ครั้งนี้มีหลวงตาท่าน หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะที่ท่านเดินทางด้วยเท้าเปล่าจาริกธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าไม่รับปัจจัยไม่ขึ้นรถนะคะทำให้ชาวบ้านเกิดจิตศรัทธาขึ้นมานะคะ นะคะ โดยปกติแล้วจะไม่มีพระธุดงค์ท่านไหนที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเท่าหลวงตาบุญชื่นอีกแล้วนะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะออเอ่อการติดตามครั้งนี้อขอหนึ่งแสน sub นะคะหนึ่งแสน subscribe หรือไม่หนึ่งแสนผู้หนึ่งแสนคนติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ